ตอนที่ สี่ร้อยสาม เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้แล้ว หัวใจของเขาก็สั่นไหวไม่หยุด เพราะเขายังจำภาพร่างที่คลุมเครือทั้งเก้าร่าง ซึ่งพยายามจะคว้ากระบี่นี้เอาไว้ แต่หลังจากที่มันร่วงหล่นลงมาจากสวงสวรรค์ เหมือนพุ่งผ่านม่านพลังที่มองไม่เห็นทั้งแปดชั้น ก่อนที่มันจะปักลงที่พื้นโลก ในตอนที่เขาเห็นภาพเหล่านี้ คือตอนที่มันกำลังประสานเข้ากับร่างกายของเขา กระบี่ที่อยู่ในความฝัน และเล่มที่อยู่ภายในทะเลความรู้ของเขา มันเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน เหมือนกับว่ากระบี่นี้ร่วงหล่นลงมาจากสวรรค์ชั้นที่เก้างั้นหรือ ในระหว่างนั้นจึงได้สูญเสียจิตวิญญาณของมันไป หัวใจของหลินเทียนได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ยิ่งคิดแล้วก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงความเป็นไปได้ที่มากขึ้น เพราะว่าสามารถอธิบายได้ทันทีว่าทำไมถึงได้มีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของกระบี่อยู่ในสวรรค์ชั้นแรกและชั้นที่สอง นี่มันหลินเทียนได้แต่ผงะไป จนถึงช่วงที่ผ่านไปได้สักพักก่อนที่เขาจะได้สติกลับคืนมา งั้นก็แสดงว่าข้าสามารถก้าวขึ้นไปในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้น และจะสามารถค้นพบเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของมันได้อีก เขาได้กล่าวพึมพำกับตัวเอง ตัวของกระบี่จึงได้สั่นไหวและเปล่งแสงออกมา เหมือนต้องการตอบสนองในสิ่งที่เขาพูด หลินเทียนได้รวบรวมสติของเขากลับคืนมา ก่อนจะทำจิตใจให้สงบลง กระบี่เทวะยังคงเปล่งแสงเจ็ดสีอยู่ภายในทะเลความรู้ของเขา ขณะที่เขานั่งขัดสมาธิลง เพื่อหมุนวนเคล็ดวิชาซื่อจี้ เพื่อใช้แหล่งพลังงานเหล่านี้ขัดเกลาพลังฉีที่อยู่ภายใน ประกายแสงสีเงินได้โอบล้อมรอบตัวของเขาเอาไว้ ก่อนที่มันจะเริ่มประสานเข้ากับร่างกายของเขา เขตแดนจักรวรรดิภาคือการขัดเกลาพลังฉีและตัวของเขา เพื่อที่ขจัดสิ่งสกปรกถึงจุดหนึ่ง จะได้ทำให้มีโอกาสในการพัฒนากลายเป็นพลังเทวะ นั่นคือการตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ หลินเทียนยังคงหมุนวนเขตวิชาของตัวเอง เพื่อขัดเกลาพลังฉีและหล่อหลอมร่างกายไม่หยุด พริบตาก็ได้ผ่านไปถึงสามวันเต็มๆ วันนี้เป็นวันที่หลินเทียนได้ลืมตากลับขึ้นมาด้วยดวงตาที่เป็นประกาย และร่างกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เขาได้ยินขึ้นมาก่อนที่จะกำหมัดของตัวเองเอาไว้ เลือดมังกรนี้มันใช้เป็นยาหล่อหลอมร่างกายได้ดีจริงๆ เขาพลันคิดอยู่ในใจของตัวเอง ร่างกายของเขาในตอนนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าตอนที่เขาถูกหล่อหลอมจากทันสวรรค์มากกว่าสองเท่าตัว และประโยชน์ทั้งหมดนี้ต้องยกให้กับเลือดมังกรล้วนๆ แน่นอนว่าลำแสงเจ็ดสีก็มีส่วนช่วย เพราะหากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมันแล้วก็ เขาคงได้ตกตายไปนานแล้ว สภาพพื้นที่ภายในสุสานกระบี่ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะสลัวและเก่าแก่ พื้นที่โดยรอบล้วนแต่พังทลายลงทั้งหมด หลินเทียนได้แต่หยุดนิ่ง ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปทางด้านนอก อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เองที่เขาได้หยุดเท้าลง พร้อมทั้งหันมองกลับไปยังซากศพที่อยู่ด้านหลัง มันเป็นร่างของชายวัยกลางคนที่มีรูอยู่กลางหน้าผาก แถมร่างกายยังถูกห่อหุ้มไปด้วยกลุ่มแสงที่ดูน่าทึ่งเป็นอย่างมาก คิ้วของหลินเทียนได้ขมวดเข้าหากัน เพราะดูๆแล้ว นี่น่าจะเป็นซากศพของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ แถมยังอยู่ที่นี่มากกว่าหลายร้อยปี ซึ่งดูจากสภาพศพแล้วยังดูดีมาก ไม่มีวี่แววของการเน่าเปื่อยเลยแม้แต่น้อย และทำให้มันดูผิดปกติมากๆ เพราะต้องรู้ก่อนนะว่า หากว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตกตายลงแล้วก็ มันก็จะย่อยสลายในเวลาประมาณร้อยปี นี่หรือว่าจะเป็นศพของกายราชันกัน หัวใจของเขาได้สั่นไหวขึ้นมาทันที เป็นที่รู้กันว่าร่างกายของกายราชันนั้นเป็นราชาที่แข็งแกร่งผิดปกติ ดังนั้นหากมองออกไปแล้ว มันก็มีความเป็นไปได้เดียว ที่ศพยังสามารถคงสภาพอยู่แบบนี้ได้ ก็เป็นเพราะว่าอีกฝ่ายเป็นกายราชันแน่ๆ ได้ยินมาว่าเคยมีกายราชันในสวรรค์ชั้นนี้ ตกตายลงในที่แห่งนี้ หรือว่านี่จะเป็นหนึ่งในนั้น หลินเทียนได้กล่าวพึมพำกับตัวเอง ที่หน้าผากของเขาได้เปล่งแสงออกมา ก่อนที่เขาจะส่งจิตสัมผัสออกไป ตรวจสอบแก่นแท้ของพลังอีกฝ่าย และเขาต้องส่ายศีรษะ เพราะว่าเจ้าของร่างนี้ตายมานานเกินไป และทำให้แก่นพลังเหือดแห้ง จนสลายหายไปหมดแล้ว และส่งผลให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็รู้ว่าเจ้าของร่างนี้จะต้องเป็นกายราชันอย่างแน่นอน เขาได้หันมองออกไป ก่อนจะพบกับแหวนมิติที่อยู่ในมือของอีกฝ่าย เขาพยายามถอดมันออกมาอย่างระมัดระวัง ก่อนที่เขาจะขับเคลื่อนพลังฉีเพื่อสำรวจภายในนั้นด้วยจิตสัมผัส หลังจากนั้นเอง เขาก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาทันที พื้นที่ภายในแหวนมิตินี้มีขนาดใหญ่มากกว่าพันตารางเมตร แถมภายในยังเต็มไปด้วยสิ่งของมากมาย แต่ว่ากระจกโบราณนั้นเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจเขามากที่สุด มันเป็นกระจกที่หล่อหลอมขึ้นมาจากทองสำริด มีอักขระมากมาย ถูกตีตาประทับเอาไว้ หลังจากที่ได้สำรวจอยู่สักพัก เขาก็พบว่ามันเป็นอาวุธนิรันดร์ แถมยังเป็นอาวุธนิรันดร์ขั้นกลางอีกด้วย หลินเทียนถึงกับแสดงสีหน้าที่มีความสุขออกมาโดยทันที อาวุธนิรันดร์ขั้นกลางนั้น สามารถเรียกได้ว่าไม่สามารถประเมินค่าได้ เพราะผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์บางคนก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองมันด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าความคิดของไปเฉียวที่ว่าจะสามารถพบสมบัติมากมายได้จากกายราชันพวกนี้มันเป็นความจริงแฮะ เขาได้พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงกระซิบ เขาได้กวาดจิตสัมผัสออกไปยังสิ่งต่างๆที่อยู่ภายใน ซึ่งแต่ละอย่างเองก็มีมูลค่าไม่น้อย ถึงขั้นเรียกได้ว่าน่าเหลือเชื่อเลยก็ว่าได้ มันมีทั้งสมุนไพรล้ำค่า ยาทิพย์ระดับสาม ทักษะวิทยายุทธ หรือแม้กระทั่งเคล็ดวิชาบ่มเพาะ ดูเหมือนว่าทรัพย์สินของกายราชันจะไม่ธรรมดาจริงๆ เขาได้คิดอยู่ภายในใจ ก่อนจะเริ่มเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆ มาไว้ในแหวนมิตินี้แทน แล้วทำการฟาดฟันกระบี่ออกไปตรงหน้า เพื่อขุดหลุมฝังศพให้กับชายวัยกลางคนคนนี้ พักผ่อนเถอะนะ เขาได้พูดออกมา เพราะถึงอย่างไรเขาก็เอาสมบัติของคนอื่นมา ดังนั้นการสร้างหลุมศพให้กับเขาก็ถือเป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้ว เขาได้ยืนขึ้น พร้อมกับกวาดตามองออกไปยังสถานที่โดยรอบ ก่อนจะพบว่ามันไม่มีอะไรอีกแล้ว ได้ยินมาว่ามีกายราชันหลายคนในสวรรค์ชั้นนี้ตกตายลงในที่แห่งนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะสลายหายไปตามกาลเวลาหมดแล้วสินะ เขาได้กล่าวกับตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วก็ได้แต่กวาดตามองออกไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะหันหลังและเดินจากไปภายนอก พื้นที่ภายนอกยังคงสลัวสลัวและพบว่ามีอาวุธอยู่มากมาย เรียงรายกันตามพื้น ระหว่างที่เขากำลังเดินออกไป ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ ดาบ ง้าว หอก หรือหลายๆชิ้น ต่างก็เต็มไปด้วยรอยปีแตก หรือแม้กระทั่งมีรอยสนิม เขาได้หยิบเอากระบี่ยาวขึ้นมากวัดแกว่งเล็กน้อย ก่อนที่มันจะสลายหายไปกลายเป็นเศษธุลี หลินเทียนรู้ดีว่าเหตุผลที่ทหารอสูรเกิดขึ้นมาในสุสานโบราณแห่งนี้ มันก็เป็นเพราะผลกระทบจากเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่ของเขา และทำให้พวกมันเกิดการวิวัฒนาการกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว ทว่าตอนนี้เขาได้ดูดกลืนเศษเสี้ยวจิตวิญญาณนั้นกลับมาแล้ว จึงทำให้พื้นที่โดยรอบนี้ และทหารอสูรเหล่านั้นถูกทำลายลงจนหมดสิ้น ไม่รู้เลยนะว่าเจ้าวิหกทมิฬนั่นมันหายหัวไปไหน เขาได้ขมวดคิ้วกับตัวเองทันที มันแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเขตแดนปรินิพพาน ดังนั้นเขายังคงเชื่ออีกว่าอีกฝ่ายน่าจะยังไม่สูญสลายไป และน่าจะยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง หลังจากที่ส่ายศีรษะเล็กน้อยแล้ว เขาก็ได้ก้าวเท้าต่อไป เมื่อผ่านไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เขาก็เดินออกไปที่ด้านนอกสุสาน ก่อนจะพบกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญมากมาย นั่นหลินเทียน หลายๆคนที่กำลังมองไปทางเขา ก็ได้แต่โห่ร้องออกมาทันที หลังจากที่ผ่านเรื่องราวมากมายมาแล้ว ก็ทำให้ชื่อเสียงของหลินเทียนนั้นแพร่สะพัดออกไปทั่วสวรรค์ชั้นที่สองนี้ และทำให้มีน้อยคนนักที่ไม่รู้จักเขา ในตอนนี้ผู้คนมากมายได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่นและเกรงกลัว สำหรับหลินเทียนแล้ว เขารู้สึกชินกับสายตาพวกนี้แล้ว ดังนั้นจึงได้ห่อต่อไปโดยไม่สนใจอะไรมากนัก รอบตัวของเขาเต็มไปด้วยพื้นป่า ดังนั้นจึงได้เหาะกลับลงไปอย่างพื้นดินดังเดิม วินาทีนี้เองที่ร่างร่างหนึ่งที่สวมหน้ากากได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเขา และขวางทางเขาเอาไว้ ข้ามาปล้น บอกความลับทั้งหมดของเจ้ามา รวมถึงทักษะวิทยายุทธของเจ้าด้วย ร่างตรงหน้านั้นส่งเสียงแหบๆออกมา หลินเทียนจ้องมองออกไปยังอีกฝ่าย ก่อนที่เขาจะตอบกลับไปว่า ไปเฉียว นั่นเจ้ากำลังทำอะไร ข้าไม่ใช่ไปเฉียว คนตรงหน้าได้ส่งเสียงที่แหบลงกว่าเดิม หลินเทียนได้ยกมือขึ้น พร้อมทั้งส่งเครื่องกระบี่สายลมออกไป ฉีกผ้าคลุมหน้าของร่างที่อยู่ตรงหน้าออก นั่นมันเป็นไปเฉียวชัดๆ เฮ้ เจ้าทำอะไร หากว่าโดนใบหน้าอันงดงามไร้ที่ติของข้าขึ้นมาแล้วก็ จะทำยังไง เจ้าจะรับผิดชอบงั้นหรือ ไปเฉียวได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงดุดุ หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่อับอายออกมา พร้อมทั้งก้าวเดินต่อไป เฮ้ นี่เจ้า ไปเฉียวได้ส่งเสียงออกมา ขณะจับจ้องไปทางเขา พลางพูดขึ้นมา เจ้าทำอะไรอยู่ด้านในสุสานกระบี่กัน เจ้าเป็นคนที่ทำให้ลำแสงเจ็ดสีนั้นสั่นอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้เจ้าเองก็เปล่งแสงแบบเดียวกันออกมา นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วทำไมเจ้าถึงสามารถควบคุมวิหกทมิฬที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานได้กัน นางเปิดปากถามออกมาไม่หยุดหย่อน นี่ข้าไม่บอกเจ้าหรอก หลินเทียนได้ตอบกลับไปอย่างช้าๆ นี่เจ้า นางไม่ได้ตอบอะไรกลับไป และได้แต่จ้องมองไปทางเขาด้วยสีหน้าดุๆ หลินเทียนได้ยกมือขึ้น เขกศีรษะของนาง พลางเปลี่ยนเรื่องว่า อ๋อใช่ แล้วพี่ชายของเจ้าไปไหน เจ้าไม่ได้กลับไปกับเขางั้นหรือ ไปเฉียวได้ตอบออกมาด้วยท่าทางที่พึงพอใจว่า เขาต้องการจะเอาตัวข้ากลับไป หลังจากที่เราออกมาจากด้านในสุสานกระบี่แล้ว ดังนั้นข้าจึงได้ใช้อาวุธนิรันดร์ทำให้เขาสลบที่เผลอแล้วเพ่นหนีออกมา หลินเทียนได้แต่แข็งค้างไป ก่อนที่เขาจะหัวเราะออกมาอย่างดัง เขาพอจะเดาภาพหลังจากที่ไปจีฉีฟื้นกลับขึ้นมา เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกทำให้สลบด้วยอาวุธนิรันดร์ได้เลย อีกฝ่ายคงจะต้องโกรธจัดถึงขั้นที่กากเลือดออกมาแน่ๆ เจ้าหัวเราะอะไร ไปเฉียวได้จ้องเขม็งมาทางเขา เปล่าซะหน่อย หลินเทียนพยายามอดกลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้อย่างยากลำบาก ด้วยสีหน้าที่สงสารไปจีฉี เขาได้แต่เดินต่อไประหว่างที่มีไปเฉียวเดินตามเป็นเพื่อน เจ้าจะไปกับข้างั้นหรือ หลินเทียนได้หยุดเท้าของเขาลง บ้าบอ ไปเฉียวได้จ้องมองออกไปทางเขาด้วยดวงตาที่กลมโต พร้อมทั้งพูดต่อว่า ข้าอุตส่าห์รอเจ้าตั้งหลายวัน หลินเทียนได้หมดคำพูดไปในทันที พลางพูดต่อว่า เจ้ากลับไปเถอะ อยู่กับข้าแบบนี้ มีหวังพวกตาแก่ตระกูลเจ้าได้มาฆ่าข้ากันแน่ๆ ไม่ต้องเป็นห่วง ก่อนหน้านี้เจ้าได้สัญญากับข้าแล้วว่าจะไม่เปิดฉากทำร้ายผู้คนตระกูลของข้า และข้าเองก็ไม่ค่อยเชื่อใจคนในตระกูลพวกนั้นเท่าไหร่ ดังนั้นถึงได้อยู่กับเจ้าไง หากว่าเจ้าได้บังเอิญพบกับคนในตระกูลของข้า ข้าก็จะช่วยสลายความแค้นนี้ให้เอง ไปเฉียวได้พูดออกมา นางยังคงจ้องมองไปทางเขาด้วยสายตาที่จริงจัง อย่างหาดูได้ยาก หลินเทียนได้หยุดเท้าของเขาลง และพูดต่อ ตามใจเจ้าก็แล้วกัน เขายังคงเดินหน้าต่อไป เมื่อเห็นว่าหลินเทียนไม่ได้ตั้งใจจะไล่นางแล้ว นางก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่มีความสุขออกมา ผางวิ่งตามไปและพูดออกมา อ๋อใช่ ที่สวรรค์ชั้นนี้มีอาณาเขตทะเลอันกว้างใหญ่ ซึ่งถือเป็นสวรรค์ของผู้เชี่ยวชาญที่ตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์เลยล่ะ เจ้าอยากจะไปที่นั่นไหม อาณาเขตทะเลงั้นหรือ หลินเทียนแสดงสีหน้าที่สงสัยออกมา ไปเฉียวได้พยักหน้าของนาง พร้อมกับพูดว่า อืม มันมีเกาะอยู่มากมายหลายเกาะ ซึ่งแต่ละเกาะเองก็มีขนาดใหญ่มากๆ แถมยังมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนสร้างที่พักมากมาย เพราะพลังฉีที่หนาแน่น ซึ่งเหมาะสมแก่การบ่มเพาะ ตัวตนอันยิ่งใหญ่หลายๆคนของสวรรค์ชั้นนี้ก็ล้วนเคยผ่านประสบการณ์ที่นั่นมาหมดแล้ว